อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ การ ดูแลนะครับ หลังกรีดยางหลัง ในช่วงปลายฝนนะครับ ในช่วงปลายฝน ช่วง ฤดูฝนแล้วก็ช่วงปลายฝนนะครับ ช่วงฤดูฝนเราควรที่จะดูแลหน้ายางนะครับ อย่าให้เน่าเสียนะครับ จะด้วย ฮอร์โมนหรือว่า ดินแดงหรือว่าเมทาแล็กซินก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องดูแลนะครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนมันจะ ถ้าฝนตกนะครับ ฝนราดหน้า น้ำยางจะเข้าไปในท่อน้ำยางได้นะครับ ฉะนั้นต้อง ทาด้วยดินแดงหรือว่าเมทาแล็กซิลนะครับ ถ้าผสมดินแดงกับเมทาแล็กซิล จะมีข้อดีนะครับ คือดินแดงมันจะดูด ซับน้ำที่ อยู่ในท่อน้ำยางแล้วก็ที่หน้ายางนะครับ ไม่ให้ชื้น แต่ถ้าทาเมทาแล็กซิลอย่างเดียวนะครับ มันแห้งแต่ว่ามันยังชื้นอีกนะครับ มันยังชื้นอยู่ เพราะฉะนั้นต้องผสมนะครับ ผสมจะดีกว่านะครับ FC ที่ เคยใช้นะครับจะ รู้ดีนะครับถึงคุณภาพของเมทาแล็กซิลนะครับของยูนิไลท์นะครับ นี่นะครับท่อน้ำยางนะครับ ผมทาฮอร์โมนยางทองไว้นะครับ แล้วทีนี้ฝนตกราดหน้านะครับ จะเห็นนะครับว่าเป็น เนี่ยนะครับ ดำๆเห็นไหมครับ เป็นเส้นดำ มันเริ่มออก เป็นน้ำนะครับ ผมก็เลย ต้องใช้เมทาแล็กซิลนะครับ กับดินแดงผสมกันนะครับ ดินแดงที่เขา ผลิตขึ้นมาเพื่อ ทารักษาหน้ายางเน่าโรค เส้นดำนะครับ ใน ดินแดงมันจะมีเมทาแล็กซิลผสมอยู่นะครับ แต่มันเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ แล้วทีนี้ จำเป็นที่จะต้องผสมเพิ่มเข้าไป เพื่อให้ดินแดง มีประสิทธิภาพ ในการดูแล รักษาหน้ายาง ถ้าผมไม่ทานะครับ ที่รอยดำๆเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น มันจะลาม เป็นแผล มันจะลุกลามเป็นแผลกว้างนะครับ ที่หน้ายาง จะเน่า ออกน้ำ แต่เมื่อทาเมทาเล็กซิลผสมกับดินแดงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ยาง ผม ใส่ฮอร์โมนเข้าไป ทาฮอร์โมนยางทองน้ำยางออกดีนะครับ พอฝนตกราดหน้า น้ำยางไม่ออก ผมก็ดู สังเกตดูที่หน้ายางหน้ายางมันชื้น และมันออกน้ำเลี้ยงด้วย ผมก็เลย ทาทับไปเลยนะครับทาทับฮอร์โมนยางทองไป ก็น้ำยางหน้ามันแห้งน้ำยางมันก็ กลับมาออกดีเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องขออนุญาตตั้งกล้องนิดหนึ่งนะครับ พอดีตากล้องยังไม่มาวันนี้นะครับ หน้ายางมันจะสวยมันจะ เนียนดีนะครับ ในช่วง หลังฝนนะครับ ช่วงปลายฝนก่อนยางผลัดใบนะครับยางน้ำเลี้ยงยางจะออกเยอะ ควรที่จะ ทานะครับ ทาหน้า ยาง ด้วยดินแดงนะครับ หรือเมทาเล็กซิล เมทาเล็กซิลต้องผสมดินแดงนะครับมันจะไม่สิ้นเปลืองด้วย แล้วดินแดงมันจะดูดซับน้ำได้ดีนะครับ น้ำเลี้ยงจะ ออกน้อยถ้าเรา ทา ดินแดงนะครับ หรือว่าทา เมทาเล็กซิลผสมกันนะครับน้ำเลี้ยงมันจะออกน้อยเปอร์เซ็นต์น้ำยางจะดี น้ำหนักขี้ยางจะดี นะครับข้อดีของมัน ก่อนหน้านี้น้ำยางจะ ไม่ข้นเลยนะครับ ในช่วงที่ฝนตก แล้วช่วง ปลายฝนนะครับก่อนยางหมดใบ เราควรที่จะทาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ น้ำเลี้ยงของยางเวลาเรากรีดมันออกมาเยอะ นี่นะครับเป็นเส้นดำเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นดำ เนี่ยเป็นเส้นดำเห็นได้ชัดเลย ก็ ต้อง ต้องทานะครับ หยุดการเน่าของหน้ายาง ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ ก็จะออกประมาณนิดเดียวนะครับ ธรรมดาของต้นยาง ต้นโตก็ออกเยอะ ต้นเล็กก็ออกน้อย การทานะครับ ทำให้ยาง การทาดินแดงนะครับ ไม่มีดินแดงหรือไม่มีเมทาแล็กซิลดินแดงก็ได้นะครับ แต่คุณภาพมันต่ำไปนิดนึง ถ้าผสมเมทาแล็กซิลลงไปนะครับ สักดินแดงนะครับ 1 กิโล 1 ถุงนะครับ ต่อเมทาแล็กซิล 40 ช้อนโต๊ะนะครับ หรือ 20 นะครับ อัตราส่วนให้น้อยกว่า เพราะว่าเมทาแล็กซิลจะ 1,000 กรัมนะครับ กล่องหนึ่งมันจะ 1,000 กรัม ก็ใช้ช้อนโต๊ะตวงก็ได้ ผมใช้ช้อนโต๊ะนะครับ ตวงก็จะได้ประมาณ ก็ดูนะครับว่าเอาความเข้มข้นแค่ไหนนะครับ ผมทำผมไม่จำกัดว่าต้องปริมาณเท่าไหร่นะครับ เอาแค่พอเป็นครีมทาติดหน้ายางก็โอเคแล้วนะครับ ให้ออกสีเมทาแล็กซิลออกแดงชมพูนะครับ ว่าดินแดงมันจะออกสีแดงอยู่แล้วนะครับ แต่เมทาแล็กซิลมันจะสีชมพู ก็ให้มันสีมันกลมกลืนกันนะครับ ระหว่างชมพูกับแดงนะครับ มันก็ถือว่าโอเคนะครับ ผสมทีละครึ่งก็ได้นะครับ ดินแดงครึ่งถุงต่อเมทาแล็กซิล 15 หรือ 20 นะครับ 20 ช้อนโต๊ะ การที่เราทาหน้ายางนะครับ จะช่วยให้ ยางไม่ตายนึ่งด้วยนะครับ ยางไม่ตายนึ่งด้วย นี่คือสาเหตุใหญ่เลยนะครับ ยางตายนึ่ง ที่หลายๆ คนกรีดอย่างเดียวแต่ไม่เคยดูแลหน้ายางเลย แล้วยางมันตายนึ่งง่ายนะ ง่ายนะครับ ยางตายนึ่งง่าย ยิ่งช่วงฤดูฝนเรากรีดแล้ว น้ำมันซึมเข้าไปในท่อน้ำยาง ยิ่งยางเป็นโรคใบร่วงในช่วงฤดูฝน ก็จะทำให้ยางตายนึ่งได้ง่ายนะครับ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ ที่หลายๆ ท่านนะครับ มือใหม่ยังไม่รู้ แล้วก็คนที่มีสวนยางหลายๆ ท่านนะครับ เถ้าแก่ก็ไม่ค่อยดูแลนะครับ ทำให้ยางตายนึ่งเยอะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้กับต้นนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ